การใช้งาน Hot Key โดยการดาวน์โหลดและอัปโหลดนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักตัว Hot Key นะครับ ก็จะเป็นตัวแบบนี้ครับ สีส้มๆ ประมาณนี้นะครับ หน้าที่ของมันก็คือ สามารถดึงข้อมูลจาก ตัว control นะครับ มาไว้ที่ตัวมันได้ และ ข้อมูลจากที่ตัวมัน ไปสู่ตัว control ตัวอื่นได้อีกนะครับ ก็คือ การดึงข้อมูลหรือ config จากตัว control มาสู่ตัวมันก็คือการอัปโหลด ส่วนการเอาข้อมูลหรือค่า config จากตัวมันไปลงตัว control ก็คือการดาวน์โหลดนะครับ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขว่า ข้อมูลจากตัว control ที่เราอัปโหลดมานะครับ เข้ามาไว้ในนี้นะครับ เมื่อเราจะเอาไปดาวน์โหลด หรือว่าเอาข้อมูลไปลง ตัว control ตัวอื่นนะครับ ตัว control นั้นจะต้องเป็น รุ่นเดียวกันแล้วก็เวอร์ชันเดียวกันกับตัวที่เราอัปโหลดมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะดูยังไงนะครับ ก็คือ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น control รุ่น X R เจ็ดเจ็ด ซี เอ็กซ์ นะครับ เวอร์ชัน นี่นะครับ ที่ปลายนิ้วก็คือเวอร์ชัน สองจุดหก นะครับ เมื่อเราดึงข้อมูลหรือค่า config จากตัว control รุ่นไหนนะครับ เราก็เอาไปลง กับตัว control ที่เป็นรุ่นและเวอร์ชันเดียวกันนะครับ